เราเข้าไปกราบพระที่ข้างในนะครับกำลังจะสร้างใหม่ ที่อำเภอเมืองปาน เป็นพระนอนขนาดใหญ่ ใครจะร่วมทำบุญก็แวะมาร่วมทำบุญได้นะครับ เดี๋ยวเราพากันไปดูใกล้ๆกันข้างในนะครับ นี้อยู่ระยะ ห้าเมตรอยู่ ตอนนี้กำลังก่อสร้างพระใหญ่ครับ อยู่ที่เมืองปานครับ ใครจะร่วมทำบุญก็ติดตามมาเที่ยวดูนะครับ
ไอ้ใครได้อยู่ลุม ไอ้ใครนะวันนี้มามาสี่คนแค่นี้ก็ได้ลงแบบแข็ง
โครงการก่อสร้างพระนอนองค์ใหญ่
ทำงาน
ที่เมืองปาน
จิตตาราม
ว่าไหม
สุจิตติตาราม เออ
วัดสุจิตาราม
เออ วัดสุธิจิตตารามบ้านวังข้อง หมู่สิบสามบ้านวังข้อง
หมู่สิบสาม อำเภอเมืองปานนะครับเนาะ
เจ้าเมืองปาน
ครับ ใครมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญก็เชิญนะครับ
อ่าไอ้ไข่ก็มีไอ้ไข่อยู่ลุ่มพุ่นสลาไงพุ่นนะ
กำลังก่อสร้างครับ
สลาไง
นี่เป็นด้านหลัง ของพระครับ